สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆ แนะนำไม่เคยครับ เป็นเหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์ ประทานยศบารมีนะครับผม นะครับ ของหลวงปู่แผ้วนะครับ วัดรางหมัน เหรียญนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับ หลวงปู่แผ้วเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิที่คนนับถือมากมายนะครับผมวัตถุมงคลท่านยิงไม่ออกนะครับผม นะครับ อย่างเช่นนะครับพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาก็ นะครับนิมนต์ วัตถุมงคลท่านติดคอตลอดนะครับ เป็นหนึ่งในพระที่ติดคอนะครับ นักการเมืองหลายคนนะครับ อย่างคุณวันก็ไปกราบท่านอยู่บ่อยนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์ก็เหมือนกับเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่ทิม นะครับ คุณวันอยู่บำรุงก็ไปกราบท่านนะครับผม นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็นเรื่องเป็นหลวงปู่ทวด นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น นะครับหลวงปู่แผ้ว นะครับมีหมายเลข number 6429ต่อข้างล่างนะครับผม ต่อไปน่าจะเป็นเหรียญหลัก นะครับของท่านนะครับ เป็นเหรียญเลื่อน ถือได้ว่าเป็นเลื่อนสมณศักดิ์รุ่นแรกของท่านนะครับผม ของหลวงปู่แผ้วท่านนะฮะ วัตถุมงคลท่านก็อย่างที่บอกใช้แล้วประสบการณ์มากมายไปทดลองทดสอบยิงก็ไม่เข้าก็ไม่ออกกัน นะครับรุ่นนี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ ประทานยศบารมี 95 ปีหลวงปู่แผ้ววัดรางหมัน นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆ จากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ